พี่บอสได้เวลาไปรับลูกแล้วอ่ะพี่ไปรับลูกให้หนูหน่อยสิ
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวพี่ไปรับให้นะ
นั่งลงเลยบอส นี่ตั๊กจิตใจแกทำด้วยอะไรฮะบอสเนี่ยเพิ่งจะได้พักวันนี้เองนะ แกยังจะใช้งานเขาอีกเหรอนี่ แล้วดูสิเนี่ยอากาศข้างนอกเนี่ยมันร้อนขนาดนี้แกไปรับเองเลย
แม่แต่หนูเห็นวันนี้มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นอีกอย่างหนูก็ยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย
ทำกับข้าวทีหลังก็ทำให้มันไวๆสิงานบ้านงานเรือนน่ะมันเป็นงานของแกไปรับลูกเองเลย
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปรับเอง โอ๊ย
อ่ะบอสนั่งลง
กลับมาแล้วครับ
พี่บอสกลับมาพอดีเลยอะน้ำยาล้างห้องน้ำมันหมดออกไปซื้อให้หนูหน่อยสิ
อ๋อได้สิรอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเลย ตั๊ก บอสเขากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอะ ฮะยังจะใช้งานเขาอีกเหรอไม่เห็นใจกันบ้างหรือไงแล้วทำไมแกไม่ไปซื้อเอง
หนูก็กำลังจะล้างห้องน้ำเองค่ะแม่แล้วอีกอย่างอ่ะร้านมันก็อยู่แค่หน้าปากซอยนี่เอง
ใช่แม่ร้านอยู่แค่นี้เองผมไปซื้อได้นะรอแป๊บนะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอยู่ตรงนี้แหละ ตั๊กตอนเด็กๆพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเหรอเรื่องของตัวเองอ่ะก็จัดการรับผิดชอบเองอย่ามัวแต่หวังพึ่งคนอื่นนักเลย
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อเอง
บอสกลับมาทำงานเหนื่อยๆมานั่งพักก่อนลูก อ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ อ่า วิดูสิ อุ้ย อืมอย่างนี้ต้องซูมดูซะหน่อยแล้ว โอ้ไหนดูสิดูสิ ฮะเอ้าหายไปไหนเนี่ย ตั๊กตั๊กดูเน็ตให้แม่หน่อยสิไม่รู้เน็ตหายไปไหน
หนูไม่ว่างอ่ะต้องไปดูลูกค่ะ
เอ้า โอ้ย ดูเน็ตหายไปไหนเนี่ยโหอดดูรอยสักลิซ่าเลย อะไรเนี่ย ตั๊กนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมยังไม่ทำกับข้าว
อ๋อ หนูกินไปแล้วอะค่ะ แล้วในตู้เย็นอะก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ ถ้าแม่จะกินแม่ก็ออกไปหากินเองแล้วกัน
อ่ะไม่มีกับข้าวแล้วทำไมไม่ออกไปซื้อถ้าพอเขากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอ่ะแล้วเขาจะกินอะไรโอ้โหเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ทำไมดูแลไม่ได้ บอสไม่น่าเอาแกมาทำเป็นเมียเลย
แม่คะ ถ้าแม่จะมาเคี่ยวหนูขนาดเนี้ย งั้นวันนี้หนูขอคิดบัญชีกับแม่หน่อยแล้วกัน ถ้าแม่จะไปจ้างแม่บ้านอะขั้นต่ำแม่ก็ต้องจ่ายเขาเดือนละหมื่นห้า แล้วแม่บ้านอะเขาทำงานวันละแค่แปดชั่วโมง ส่วนหนูทำงานตลอดเวลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แม่บ้านเขามีวันหยุดของเขา แต่หนูปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันไม่เคยได้หยุดเลยสักวัน กับข้าวก็ต้องทำตามหลักโภชนาการ อาหารก็ต้องครบห้าหมู่ แล้วถ้าแม่จะจ้างนักโภชนาการอ่ะแม่ก็ต้องจ่ายเขาเดือนหนึ่งสองสามหมื่นอ่ะแล้วไหนจะค่านมลูกอะไรอีกรวมๆแล้ว เดือนละห้าหมื่นมันยังไม่พอเลยนะ
แต่แกเป็นเมียบอสนะจำเป็นต้องคิดรายละเอียดขนาดนี้เลยหรือไง
ผู้หญิงสมัยเนี้ยหาเงินเก่งกว่าผู้ชายอีกนะแม่ ส่วนหนูอ่ะหนูต้องทิ้งชีวิตอิสระเพื่อที่จะมาดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในบ้านหลังนี้ให้ทุกคนได้กินข้าวอุ่นแกงร้อน แต่สุดท้ายอ่ะ หนูกลับมาโดนแม่ด่าว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง สิ่งเหล่านี้แม่จะคิดบัญชีกับหนูยังไงหรอคะ
นี่แก
แม่ ใจแลกใจอ่ะ แม่ทำกับหนูยังไง หนูก็จะสนองคืนให้แม่อย่างนั้นแหละ แล้วต่อไปนี้อ่ะ เรื่องของตัวเองก็จัดการเองแล้วกัน
แก อืม อืมแก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย